สองรังใกล้ๆกันเดี๋ยวลุ้น อ่ะลงทุนขึ้นมาดูครับแต่ยังไม่ตัดนะ เอาควันดูดูก่อน ทุกคนให้ดู มันมีน้ำอยู่สันบนน้อยนึง นะครับ โอ้ไม่มีน้ำนะครับผมฝ่อนะครับก้อนใหญ่อยู่แต่ฝ่อนะ จะมีอยู่แถบโน้นหน่อยเดียวนะครับ อย่างนี้ไม่ไม่ไม่ตัดนะครับปล่อยไว้ เนี่ยมิมตัวผู้ นะทุกคนมิมตัวผู้ มีน้องๆถามผมนะครับว่ามิมตัวผู้เป็นยังไง พอดีเลยผมไม่ได้เอากล้องขึ้นมา <laughs> นะครับไม่งั้นก็จะให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นขนนะครับผม เยอะนะครับกำลังออกด้วยนะครับ ไปครับผมลงทุกคน ก็เห็นหัวน้ำมัน ป่องๆอยู่นะครับป่องไม่ใช่ว่าจะมีน้ำทุกหลังนะแต่ถ้าฝ่อแบบหลังเนี้ย นะครับปล่อยนะครับผมอยู่ไม่ไปไหน ถ้ามีอาหารมันก็เสริมไปเรื่อยหัวน้ำนะครับผม สองรังใกล้ๆกันเดี๋ยวลุ้นนะครับจากรังที่ผมดูเมื่อกี้นะมันไม่มีน้ำ ห่างอยู่ประมาณห้าร้อยเมตร เดี๋ยวลุ้นสองรังนี่นะครับอันนี้มาเจอใหม่นะครับ ไอ้รังเมื่อกี้ผมไม่ได้ตัดนะนะครับผม ไปดูรังนี้ก่อนแล้วก็ไปรังโน้นนะครับ ใกล้ๆกันเลยถ้าเป็นช่วงโอ้โหหน้าแรงๆอีกหน่อยนึงนะครับ น้ำจะเยอะเดี๋ยวเนี่ยมีต้นงิ้วด้วย เดี๋ยวเรารู้กันว่ามันจะกินต้นงิ้วนี้หรือเปล่ากินอยู่แล้วนะครับ มีมานะ เห็นไหมฮะเต็มเลย มาดูน้ำกันว่าจะได้กินน้ำงิ้วมั่งหรือเปล่าหรือว่าเกสรมั่งไหมนะครับ สองรังนี้นะครับ สรุปมีท่านผู้ชม น้ำนะครับ แล้วก็มิ้มตัวผู้เดี๋ยวรังผมไม่ได้เอาไปนะ ผมจะปล่อยนะครับเอาผูกไว้นะครับผมเอาไว้ต่ำๆหน่อย ถ้าไม่มีไฟป่ามานะครับ อ่ะเรียบร้อย ทุกคนผมผูกไปหมดแล้วนู่น ก็เข้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น cable tie นะครับที่ผมผูกไว้สีดำนี่นะ ปล่อยมันครับผมถ้าไม่มีน้ำแล้วก็ไม่ไม่ตัด เที่ยวสองนะครับแต่ถ้ามีก็ขอ <laughs> นะครับแล้วก็ผูกไว้อีกนะครับส่วนตัวเขาก็ฟักไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้มิ้มตัวผู้ยังยังไม่ออกนะครับรังเมื่อกี้นี่ออกเยอะเลย ไปครับผมเดี๋ยวไปดูรังนู้นกัน ไม่รู้ว่าจะเหมือนรังนี้ไหมนะครับ อันนี้ว่าย้ายไว้ต่ำเลยนะครับที่แรกอยู่สูงนะครับผม มองเห็นที่ทางเลย อันนี้ก็เอาไว้ต่ำหน่อย อ่าหลังนี้มีหลังนี้มีหลอดนางพญาครับทุกท่าน นะครับ มีอยู่สามหรือสี่หลอดนะครับข้างล่างนะครับผม ณที่ห้อยๆเนี่ยนะครับ กำลังฟักครับผม แก่อีกเหมือนกัน ผมก็ย้ายมาผูกข้างล่างเหมือนเดิม ให้หลบหลบตาคนเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว นู่นนะครับตัดจากข้างบนนะครับ น้องๆต้องเขย่าเลยนะเวลาเราผูกไว้ตรงนี้แล้วที่รังยังไม่มีตัว น้องๆต้องพยายามเขย่าให้มันลงนะครับผม ส่วนรังโน้นนะครับเข้าหมดแล้ว นู่นนะครับ ไปครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดดูไปเรื่อยๆครับผม ถ้าแก่ก็ผูกไว้นะครับ ใส่แต่น้ำอย่างเดียวอันนี้พอได้ไม่ใหญ่เหมือนรังแรกนะครับผมแต่ก็มีเกสรงิ้วอยู่ด้วย สวัสดีครับผม